สวัสดีค่ะ พ้อกับบุญปลูกลูกอีสาน channel บุญปลูกช่องอีสาน channel ขอให้ท่านติดตาม ท่านสิพ้อกับสาระนิทานม่วนๆดีๆ พี่น้องหลายๆหลายๆรูปแบบ นิทานธรรมะ นิทานคติธรรม แล้วกะสิ่งใหม่ๆในโลกปัจจุบันที่ท่านควรรู้ แล้วก็การเกษตร สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็การเฮ็ดอาหาร โอ้ สำมะปีพี่น้อง กดติดตามเด้อ สิได้ม่วน สิได้ซื่นสนับสนุนไปนำกัน ค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้มาเว้านิทาน EP 2/2 เด้อพี่น้อง เปิดเข้าช่องบุญปลูกลูกอีสาน channel ก็กดคำว่า เวตาลตอนที่ 2/2 ค่ะ ค่ะ เฮาก็มาเริ่มเรื่องกันเลยเนาะ เท้าความเก่าความเดิม หลังจากที่ลูกชายพระราชาเนี่ย เป็นห่วงหมู่ ยังความบ่พอใจให้กับลูกสาวของพระราชาคือนางปทุมวดีเนี่ย นางก็เลยบ่พอใจ พอแต่นางบ่พอใจ นางก็ได้เอาขนมนมเนยบักอย่างดีอย่างปราณีตพุ้นละเขาว่าเนาะ ห่อให้กับราชบุตรเพื่อเอามาให้ลูกชายของอำมาตย์ แต่ว่าในขนมนั่นน่ะเจือไปด้วยยาพิษ ฝ่ายลูกชายของอำมาตย์ เมื่อลูกราชบุตรมาฮอดเนี่ย เพิ่นก็ได้ถามความเป็นอยู่ข่าวคราวต่างๆ ส่วนราชบุตรเนี่ยก็เว้าให้ฟังเบิด เว้าให้ฟังฮอดว่าลูกชายอำมาตย์เนี่ยเป็นผู้ตีปัญหาให้ ลูกชายอำมาตย์ได้ยินจั่งซั้นก็ตกใจ แต่ว่าก็บ่ปาก แต่ว่าก็ตำหนิราชบุตรอยู่ว่าไปเว้าให้เพิ่นฟังหยัง ราชบุตรก็ว่า เฮ้ย เพิ่นย่องคือหยังนี่ ว่าซั้นว่า โอ้ย ผู้ข้าบ่เชื่อดอก นางผู้นี้ฉลาด นางอาจสิเฮ็ดได้ซุสิ่งซุอย่าง ผู้หญิงที่ฉลาดเกินไปเนี่ย มันยากที่สิเดาใจถูก ราชบุตรก็บ่ได้ว่าหยัง ก็เลยเดห่อขนมนมเนย แนวอยู่แนวกินที่ว่านางฝากมาให้ ให้กับลูกชายอำมาตย์ ลูกชายอำมาตย์ก็ขี้คร้านเว้า ก็เลยเอิ้นหมามากิน ก็ปรากฏว่าหมาตาย ฝ่ายราชบุตรนี่เห็นจั่งซั้นก็รำพึงรำพันล่ะพี่น้อง ใจร้ายจั่งซั้นจั่งซี้ ว้าย แม่ญิงอีหยังซะมาเป็นตาย้าน ว่าไปทั่วไปทีปหั้นละ บาดทีนี้ลูกชายอำมาตย์ก็เลยได้ทีเนาะพี่น้อง ก็เลยว่า คันว่าใจร้ายใจดำน่ะ บ่อยู่นำเขาได้บ่ล่ะ สิตายอีกพี่น้องบ่ได้พะนะ คันบ่ได้ลูกชายอำมาตย์ก็เลยบอกว่า พระองค์เอ้ย ให้พระองค์คิดว่าจั่งซี้เด้อ นี่คือความจริง การที่นางวางยาของมาให้ข้าพเจ้ากินเนี่ย หวังว่านางผู้นี้ฮักพระองค์ละ สิเป็นเมียที่ดีของพระองค์ เพราะว่าเหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว เฮาแก้ไขบ่ได้ นางบ่ได้หวังสิฆ่าพระองค์ แต่ว่าสิฆ่าผู้ข้า เพราะว่านางคิดว่าพระองค์เนี่ยห่วงผู้ข้า นางอยากให้ฮักให้ห่วงกับนางผู้เดียว เอาละ ถือว่านางนี่เป็นศรีภรรยาที่เลิศล้ำของพระองค์ละตอนนี้ ผู้ข้าว่านางผู้นี้ฉลาด เฮาก็ต้องซ่อนกล ซ่อนกลนาง ผู้ข้าคิดว่าสิให้พระองค์เนี่ยพานางกลับบ้านกลับเมืองเฮาไป แล้วก็เลยถามราชบุตรว่า นางเนี่ยสิให้คืนไปยามใด ราชบุตรก็เลยบอกว่า เมื่อเซาคิดฮอดเจ้า ฝ่ายลูกชายอำมาตย์ได้ยินจั่งซั้น ก็เลยบอกว่า โอ้ ก็แสดงว่าพระองค์เนี่ยต้องเข้าไปมื้ออื่นกลางคืน นี่คือความหมายของนางที่บอกความนี้มา คันจั่งซั้น ปะ เฮาพักผ่อนเถาะพระองค์ ผู้ข้าก็สิไปคิดแผนการว่าสิเฮ็ดจั่งใด ทำจั่งใด เพื่อที่ซ่อนกลแม่ญิงผู้นี้ได้ เพราะว่านางนี่ฉลาดซะเหลือเกิน แล้วทั้งสองก็เลยแยกย้ายกันไปพักผ่อน ตามอิริยาบถของเจ้าของตามความสำบายใจ พอตั้งแต่มื้ออื่นตอนกลางคืนยามเก่าล่ะพี่น้อง ลูกชายอำมาตย์กะเป็นผู้ย่างไปส่งราชบุตรเด้บัดนี้ ย่างไปทางเก่าละ ในระหว่างทาง ลูกชายอำมาตย์ก็เลยเดตรีศูล เป็นลักษณะสามง่ามอันบ่ใหญ่ ให้กับราชบุตรไว้ว่า ราชบุตรเอ๋ย คันเจ้าเข้าไปในเวียงในวังนั่น ให้เอานี่ติดโตไป นี่ตรีศูลติดโตไป ให้เอาไปลนไฟ แล้วก็ทาบกับหน้าแข้งของนางปทุมวดีเด้อ แล้วพระองค์เนี่ย ก่อนที่สิเอาตรีศูลทาบนางนี่ พระองค์ก็เกลี้ยกล่อมนาง พานางกินเหล้ากินยาให้มันม่วนให้มันเฮเด้อ จนว่านางบ่ได้สติ พระองค์เนี่ย เอาอันนี้นาบเข้าไปเด้อ เอาตรีศูลนาบหน้าแข้งพระนางไว้ แล้วกะให้พระองค์เนี่ยถอดเอาสิ่งของมีค่า เครื่องประดับในโตนาง บ่ว่าสิเป็นเพชรนิลจินดาต่างๆ ให้นาง พระองค์เข้าใจบ่ที่ข้าน้อยเว้า ถ้าพระองค์จำได้แล้ว ข้าน้อยสิบอกอีกอย่างหนึ่ง เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในเวียงในวังไปหานางแล้ว พระองค์อย่าเว้าอย่าปากหยังเด้อ อย่าเว้าอย่าเว้าถึงผู้ข้า นางสิเป็นคนถามขึ้นเอาเองดอก ถามพระองค์ก็บอกนางเลย ว่าผู้ข้านี่นอนเป็นไข้อาการหนัก ขนมที่ให้ไปน่ะ ทันได้กินได้ ผู้ข้าสิกินมื้ออื่น ให้พระองค์ว่าจั่งซี้เด้อ แล้วทีนี้เมื่อพระองค์เนี่ยบำรุงบำเรอนางด้วยเหล้ายาปลาปิ้งและเสน่หา เฮ็ดให้นางเคลิบเคลิ้ม แล้วทีนี้ท่านบ่มั่นใจเนี่ย พระองค์เนี่ยเอาผงนี่เด้อ ว่าแล้วก็เอาผงเดให้ห่อห่อหนึ่งบ่ใหญ่พี่น้อง ให้นางดม นางสิหลับปานตาย แล้วพระองค์ค่อยเอาตรีศูลเนี่ยไปลนไฟมาทาบหน้าแข้งไว้ เมื่อนางหลับสนิทแล้วแล้วเนี่ย นางสิหลับไปบักอย่างโดน พระองค์ก็ค่อยย่องออกมาหาผู้ข้า พร้อมด้วยข้าวของเงินทองของนางที่พระองค์เอามาเด้อ เอามาตามผู้ข้าว่า แต่ว่าพระองค์นี่อย่าสะไปดมผงนี่เป็นเด็ดขาดเด้อพระเจ้า เมื่อราชบุตรได้ยาจากลูกชายอำมาตย์แล้ว ก็ลักเข้าไปในวัง ไปประตูเก่าแล้วพี่น้อง ยามผู้อยู่ก็นั่งหลับคือเก่าละ ไปฮอดนางก็ถ่าอยู่แล้ว นางเห็นฝ่ายสามีเจ้าของมา นางก็ดีใจ ดีใจกับข้าวใหม่ปลามันพี่น้อง แล้วก็เบิ่งสามีเจ้าของเห็นท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ นางก็เลยคิดว่าแผนการนางนี่สำเร็จ ผัวนี่บ่ฮู้กลดอก ว่าแล้วนางก็มากอดเอาสามีของนาง ฝ่ายสามีเห็นนางเป็นจั่งซั้น ก็เลยเอายาให้นางดม แล้วก็เฮ็ดตามลูกชายของอำมาตย์บอก เมื่อเฮ็ดตามว่าแล้ว พระราชบุตรเนี่ย ก็เลยถอดเอาเครื่องเพชรเครื่องพลอยที่ว่าประดับอยู่กับนางปัทมาวดีเนี่ย แล้วก็เอาตรีศูลเนี่ยแทงที่หน้าแข้งซ้าย แล้วก็เอาเครื่องประดับประดาหนีออกจากวังมาให้กับลูกชายอำมาตย์ ลูกชายอำมาตย์เห็นแล้วแล้วเครื่องประดับเหล่านั้นก็เลยเอาใส่ย่าม ใส่ย่ามแล้วแล้ว ก็เลยพากันไปป่าช้าแห่งหนึ่ง เมื่อไปฮอดป่าช้าแล้วก็พากันเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ลูกชายอำมาตย์นี่เปลี่ยนเป็นโยคี ส่วนพระราชบุตรนี่แต่งตัวเป็นลูกศิษย์ แล้วก็เอาเสื้อผ้าของเจ้าของเสี่ยงไว้ แล้วก็พากันย่างออกมาจากป่าช้านั่น ฝ่ายลูกชายอำมาตย์ผู้แปลงตัวเป็นอาจารย์เป็นโยคีเนี่ย ก็เลยสั่งราชกุมารเนี่ย หรือราชบุตรเนี่ยผู้เป็นลูกศิษย์ว่า ท่านนี่ จงเอาเพชรพลอยเหล่านี้ย่างไปตลาดเด้อ แล้วก็ไปเที่ยวขาย ขายก็บอกราคาแพงๆเด้อ ขายไปเรื่อยๆ ขายไปขายมา มันสิมีผู้มาจับท่านดอก พอแต่มีผู้มาจับท่านแล้ว ให้ท่านเนี่ยพาเขามาหาโตข้าเด้อ อย่าลืม ฝ่ายราชบุตรก็ย่างไปตลาด ย่างไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ทีนี้ช่างทองเห็นก็เลยเอิ้นเข้าไปในร้านเจ้าของ ก็เลยตีราคาค่างวดให้ เพราะว่าเบิ่งแล้ว ราชบุตรนี่คือสิบ่ฮู้จักราคา ให้ถูกๆ ราชบุตรก็บ่เอา บ่เอาก็เว้ากันอยู่หั่นละ พอแต่เว้ากันเรียบร้อยแล้วแล้ว ราชบุตรก็เลยสิหอบเอาเข้าของนั่น เพื่อสิทำการเร่ขายตามคำของลูกชายอำมาตย์สั่ง ในขณะนั้นก็เลยมีช่างทองหลวงผ่านมาพอดี หอบบ่ทันแล้วพี่น้อง ช่างทองหลวงก็ผ่านมา ก็เลยเห็นก็เลยบอกว่า เจ้าได้เข้าของนี่มาแต่ไส ฮู้บ่นี่ของนี่เป็นของไผ ของพระราชธิดา นางปทุมวดี ข้าจำได้ ข้าของแต่เฮ็ดไปหว่าง 2-3 เดือนนี่ เจ้าจงบอกมา เจ้าได้มาแต่ไส เมื่อเห็นจั่งซั้นแล้วแล้ว ต้องคิดว่าเป็นหัวขโมยแน่นอน ช่างทองหลวงก็เลยไปเอิ้นตำรวจมา ตำรวจก็ไต่สวน จับโตราชบุตร ราชบุตรก็เลยทำตาม พาไปหาบุตรชายอำมาตย์ ซึ่งตอนนี้ปลอมเป็นโยคี เมื่อไปฮอดโยคีปลอมแล้ว พวกทหารก็เลยจับเทิงโยคีปลอมก็คือลูกชายของอำมาตย์นั่นล่ะพี่น้อง กับราชบุตรเพื่อไปหาพระราชา เมื่อไปฮอดพระราชา พระราชาก็เฮ็ดโกรธขึงบักอย่างแฮง ว่า ปาดติโธ จงเว้าความจริงมา หมู่เจ้านี่ได้เข้าของเงินทองเพชรนิลจินดาเครื่องประดับของราชธิดาแห่งเฮาไปได้จั่งใด จงบอกมาเดี๋ยวนี้ ให้บอกความจริงสู่สิ่งสู่อย่าง ฝ่ายลูกชายของอำมาตย์ซึ่งตอนนี้ก็ปลอมเป็นโยคี พอได้ยินถามจั่งซั้นก็ทำท่า เอาหนังควายที่ว่าม้วนอยู่ เอามาปูเป็นที่นั่ง เป็นอาสนะนั่ง แล้วก็ทำท่านั่งลง สวดมนต์พึมพำพึมพัน แล้วก็ทำท่าจับประคำกลับไปกลับมาชั่วโมงหนึ่ง แล้วแล้วก็เลยบอกขึ้นว่า ข้าพเจ้าขอเว้าแต่คำสัตย์คำซื่อ โดยมีมหาเทพเป็นพยานว่าของเหล่านี้เนี่ย เป็นสมบัติของข้าพเจ้า เพราะว่าเมื่อคืนวันแรม 14 ค่ำตอนกลางคืน ข้าพเจ้านี่ไปป่าช้า ไปเผาศพเพื่อสวดมนต์เรียกแม่มด ข้าพเจ้านี่สวดมนต์อยู่โดน แม่มดก็มา มาแล้วแล้วแทนที่สิมาด้วยอาการนอบน้อม มาด้วยอาการกำเริบเสิบสาน ผู้ข้าก็เลยลงโทษโดยเอาตรีศูลเนี่ย แทงไปอยู่ขาซ้าย แทงไปมันถืกขาซ้าย แต่ปานนั้นก็ดื้อ พอแต่ดื้อรื้อแล้ว เกล้ากระหม่อมสันก็เลยปลดเอาสิ่งของที่นางน่ะ ประดับกายมา แล้วก็ไล่นางหนีไป สรุปแล้วของเหล่านี้เนี่ย ผู้ข้าได้มาจากแม่มด เท่านั้นละพระเจ้าข้าเอ้ย พอแต่พระราชาหรือว่าท้าวทันตวัฒน์ได้ฟัง ก็ทรงแบบเอะใจขึ้นมา ก็ทรงแบบ เฮ้ย เป็นทรงแบบจั่งใดล่ะ แวบๆ ขึ้นมา ก็เลยบอกว่า เอา เจ้ายืนถ่าอยู่นี่เด้อ แล้วกะเลยไปหาแม่ เลยไปหาแม่ แม่แล้วแล้วก็เลยบอกว่า แม่เอ้ย ให้เจ้าไปหาลูกสาวข้อย นางปัทมาวดีเด้อ แล้วก็ให้เบิ่งว่าอยู่ขาซ้ายน่ะ มีฮอยของตรีศูลบ่ หรือว่าฮอยอันใดบ่ ลูกสิถ่าฟังอยู่นี่เด้อ ฝ่ายผู้แม่พระราชาได้ฟังจั่งซั้นก็ฟ้าวย่างไป ย่างไปฮอดห้องของนางปัทมาวดี พอดีนางก็เลยนอนอยู่หม่องที่นอนของนางล่ะ มีฮอยบาดแผลสามฮอยอยู่ขาซ้ายอีหลี เบิ่งท่าทางแล้ว เจ็บปวดรวดร้าวเป็นอย่างแฮง นางก็เลยถาม ถามแล้วแล้ว นางก็เลยออกมาเว้าให้กับท้าวทันตวัฒน์ฟังว่า ลูกแห่งข้าเอ๋ย แม่ได้ไปเบิ่งนางปัทมาวดีแล้ว มีฮอยสามฮอย อยู่ที่ขาซ้าย ท่าทางนางนี่เจ็บปวดทารุณซะเหลือเกิน แม่ก็เลยถาม ถามว่าฮอยนั่นเป็นฮอยหยัง อีหล่าปัทมาวดีมันก็เลยบอกว่า เป็นฮอยตะปูตำ แต่ว่าแม่ว่าฮอยตะปูแบบสามฮอยแบบนี้ แม่บ่เคยเห็นดอก เอาแม่เห็นแล้วแม่สิขึ้นไปเบิ่งหลานก่อนเด้อ ว่าแล้วนางก็กลับขึ้นไปห้องนอนของนางปัทมาวดี ฝ่ายท้าวทันตวัฒน์ได้ฟังจั่งซั้นก็อ้ำอึ้งในหัวใจ พระองค์ก็คิดว่า การในเฮือนเฮาหนึ่ง ความในเฮือนเฮาหนึ่ง ความคิดในใจหนึ่ง ความเสียหายหนึ่ง บ่ควรที่สิบอกไผให้ฮู้ พี่น้องเอ้ย จำอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ความในเฮือนเจ้าของหนึ่ง ความคิดในใจหนึ่ง ความเสียหายหนึ่ง บ่ควรสิบอกให้ไผฮู้ เมื่อนางปัทมาวดีเป็นแม่มดจั่งซี้ นางก็บ่แม่นลูกสาวของเฮาแล้ว จำเฮานี่ต้องไปปรึกษาหารือโยคี คิดในใจได้ดังนั้น ก็เลยออกมาหาโยคี ก็คือลูกของอามาตย์นั่นละ ว่าแล้วแล้วก็เลยบอกให้ลูกศิษย์ของโยคีนี่ถอยออกไป ลูกศิษย์ของโยคีก็คือราชบุตร แล้วก็เลยถามโยคีว่า ท่านผู้ทรงความรู้ จงบอกแก่ข้าเถิดว่า หญิงแม่มดนั่น ธรรมศาสตร์บัญญัติให้ลงโทษว่าจั่งใดน้อ ฝ่ายโยคีซึ่งเป็นลูกของอามาตย์ก็เลยบอกท้าวทันตวัฒน์ว่า ข้าแต่พระราชา ธรรมศาสตร์บัญญัติไว้ว่า บ่ว่าสิเป็นพราหมณ์ งัวควาย แม่ญิงเด็กน้อย หรือว่าผู้อยู่ในความปกครอง ทำความผิดนั่นน่ะ ให้ไล่ออกจากบ้านเมือง ถึงแม้สิเป็นถึงโทษประหาร กะเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าเทพเจ้านางรัศมีนั่น เพิ่นบ่มักซั้นดอกหวาผู้น้อย พระราชาได้ฟังจั่งซั้นก็เลยเอารางวัลให้กับโยคีนี่หลาย พี่น้องแล้วแต่สิเอา พอตั้งแต่ฮอดเวลาเที่ยงคืน ก็เลยรับสั่งให้อำมาตย์คู่พระทัยของพระองค์นี่มาหา บอกให้เอานางปัทมาวดีนี่ เอาออกไปนอกเมือง แล้วให้เอาไปปล่อยไว้ถิ่มกลางป่า ซึ่งมีภูตผีปีศาจและสิงสาราสัตว์ที่ร้ายกาจ ให้นางเอาไปปล่อยไว้ตรงนั้น กล่าวถึงฝ่ายราชบุตรกับลูกชายอำมาตย์ เมื่อออกจากพระราชาแล้วก็ฟ้าวกลับไปป่าช้า ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายคือเก่า แล้วก็กลับไปบ้านนางนม เอารางวัลมากมายให้กับนางนม นางนมเห็นได้หลาย ฮ้องไห้ด้วยความดีใจ แล้วก็เลยขี่ม้าตามหากลุ่มของอำมาตย์คนสนิทของพระราชา ที่ว่าสิพานางปัทมาวดีไปปล่อย แล้วทั้งสองก็ตามหานางปัทมาวดี จนว่าพอ แล้วก็ชวนกลับไปอยู่เมืองพาราณสีกับเจ้าของ เฮาท่านเนี่ยบ่ต้องสงสัยเลยว่า คันเป็นจั่งซี้แล้ว นางเนี่ยสิยอมอยู่ในป่าองค์เดียว หรือสิยอมไปกับราชกุมาร เวตาลเว้ามาฮอดหม่องนี้ กะเลยถามพระราชา คือท้าวศรีวิกรมเสนว่า พระองค์นั่งนิ่งฟังมาโดนบ่เว้าหยัง นิ่งแบบนี้กะสิม่วนติที่ผู้ข้าว่า แต่ว่าผู้ข้าเล่ามาจนจบแล้ว ให้พระองค์อธิบายปัญหากับข้าพเจ้า ที่สิถามพระองค์เดี๋ยวนี้ คันพระองค์บ่เว้าคงสิตกนรกเป็นแน่แท้ ปัญหาของข้าพเจ้าก็คือ ชายหนุ่มหนึ่ง สหายของชายหนุ่มหนึ่ง หญิงสาวหนึ่ง บิดาของหญิงสาวหนึ่ง ทั้งสี่นี้ควรสิโทษผู้ใดหลายที่สุด ฝ่ายพระราชาตรีวิกรมเสนบ่ทันเว้าหยัง พระองค์ก็ทรงตรึกตรองอยู่ บ่ทันได้เว้าหยังจักแนวจักอย่าง เวตาลก็เลยบอกว่า พระองค์จนปัญญาแล้วบ่ ท้าวตรีวิกรมเสนก็เลยตรัสว่า ท้าวทันตวัตรเป็นผู้ควรได้รับการติเตียนมากกว่าผู้อื่น เจ้าเข้าใจหรือยังเวตาล เวตาลก็เลยถามว่า คือเป็นจั่งซั้น ให้เหตุผลมาดู คือว่าท้าวทันตวัตรว่ามาเดี๋ยวนี้ ฟังเด้อเจ้าเวตาล ท้าวตรีวิกรมเสนกล่าว พระราชบุตรนั่นอยู่ในเวลาที่ลุ่มหลงแม่ญิง คันเปรียบแล้วก็เปรียบเสมือนคนบ้า คนบ้าน่ะสิให้รับผิดชอบความรับผิดความประพฤติของเจ้าของน่ะ มันบ่ได้ ส่วนลูกชายอำมาตย์เป็นข้ารับใช้ ก็ต้องทำตามสิ่งที่นายประสงค์ ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเพิ่นแล้ว ส่วนนางปัทมวดีน่ะ เป็นผู้หญิง อาจสิฆ่าคนได้เสมอ เมื่อคิดว่าคนนั้นเป็นคนแปลกประหลาดที่สิมาพรากนางไปจากคนฮักของนาง แต่ท้าวทันตวัฒน์เป็นผู้ครองแผ่นดิน อายุก็บ่แม่นน้อย ควรฮู้งานและมีความรอบคอบทั้งปวง บ่ควรที่สิมาหลงเชื่ออุบายตื้นๆ ยังบ่ทันได้ตรึกตรองให้ละเอียด บ่ได้ถามเท้าถามความหยัง บ่ได้ถามหยังจักอย่าง บ่คู่ควรสิมีสติปัญญาเป็นพระราชาได้แบบนี้ ซ้ำบ่หนำเชื่อเขาแล้ว ยังเอาลูกของเจ้าของนี่ไปปล่อยกลางป่า การเฮ็ดจั่งซั้น ถือว่าน่าติเตือนมากที่สุด เวตาลเอ๋ย ฝ่ายเวตาลได้ยินจั่งซั้น ก็เลยกล่าวว่า ข้าเกิดมา ข้าก็บ่เคยเห็นพระราชาหยังสิมาติเตียนกันง่ายปานนี้ คันซั้น ข้าสิกลับไปต้นอโศกเดี๋ยวนี้ <laughs> ไปกันเด้อ บ๊ายบาย เมื่อพระราชาได้ตอบคำถามของเวตาล เวตาลก็ยังกลับไปยังต้นอโศกคือเก่า พระราชาก็ย่างกลับไปหาเวตาลยังต้นอโศก จูงซากลากดึงลงมาคือเก่าล่ะพี่น้อง จับแบกใส่ป่าคือเก่า ค่ะ นิทานเรื่องนี้ที่เวตาลเว้าให้เพิ่นฟัง ได้ข้อคิดข้อธรรมหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ที่สำคัญในตอนนี้ก็คือ ความในเฮือนซานเจ้าของหนึ่ง ความคิดในใจเจ้าของหนึ่ง ความที่เสียหายหนึ่ง อย่าไปเว้าให้ไผฟังพี่น้อง มันบ่เกิดประโยชน์อันใดค่ะ สำหรับ EP นี้บุญปลูก Channel ก็เว้าจบนิทานเรื่องนี้พอดี อย่าลืมกดติดตามช่องบุญปลูกลูกอีสาน Channel ท่านสิได้พ้อกับนิทานเวตาลม่วนๆ ข้อคิดข้ออ่าน ที่สะกิดใจ ที่ลุ่มลึก ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ อย่าลืมเด้อค่ะ เข้าช่องยูทูบแล้วพิมพ์คำว่า บุญปลูกลูกอีสาน Channel นั่นล่ะค่ะ เป็นการให้กำลังใจ อย่าลืมติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ฮักพี่ฮักน้องเด้อค่ะ